สวัสดีครับผม พบกับราชาชาแนลครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งต้นทุเรียนอยู่สวนครับผม ว่า หลังจากที่ทุเรียนได้เกิดปัญหายอดร่วงครับผม ตอนนั้นครับผม ก็ได้พามา ก็ได้รับการแก้ไขแล้วครับผม นี่ครับผม เบิ่งครับ ยอดยังเหลืออยู่ครับ นี่ยอดที่ออกมาใหม่นี่ครับผม นี่ เห็นบ่ครับ ยอดที่เขาออกมาใหม่แต่ก่อนน่ะ หลุดออกครับ ยอดอ่อนๆ นี่แหละครับ หลุดดีครับตอนน่ะ แต่ก็ได้รับการแก้ไขแล้วครับผม ครับผม ยังเหลืออยู่ครับ บ่มีหยัง บ่มีปัญหาเลยครับนี่ เห็นบ่ นี่ครับ สิ่งที่เราได้เฮ็ดลงไปครับผม ก็คือว่าได้ไปสอบถามผู้เพิ่นฮู้ครับผม เกี่ยวกับทุเรียนโดยเฉพาะเลยครับผม เพิ่นก็แนะนำมาว่า ที่แรกก็คิดว่ามันเป็นกับยอดเกิดจากแมลงหรือว่าเกิดจากเชื้อราครับผม มันบ่ใช่ครับผม เพิ่นว่ามันบ่แม่น เพิ่นว่า มันบ่ได้เกี่ยวกับแมลงเลย เพิ่นว่า เพิ่นว่ามันเกี่ยวกับราก ระบบราก ระบบรากทุเรียนเฮามัน ดินมันอันนี้นะ ดินมันอาจจะบ่ดีปานใด เพิ่นว่า เพิ่นเลยแนะนำมาว่า ให้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม นี่ ได้รดลงไปครับผมนี่ ให้รดที่โคนมันครับผม ครับ ดินนะเฮาอาจสิบ่ดีปานใดครับผม ดินแถวบ้านมันบ่คือดินที่เพิ่นเคย แถวภูเขาแถวหยังครับผม ก็ใส่มาใส่หดไปครับนี่ นี่เขาก็สิมีครับนี่ เป็นแบบเหมือนไอ้เชื้อรา แต่เป็นราดีครับผม ที่เกิดจากไอ้ถ้าเฮารดจุลินทรีย์ครับผม จากที่ได้รดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม ก็รู้สึกว่ามันหายนะครับนี่ ความรู้สึกว่ามันหายครับผมนี่ มันบ่ได้หลุดได้หยังคือแต่กี้แล้วครับนี่ เห็นบ่ครับ ก่อนหน้านั้นมัน โห ตกใจเลยครับผม คิดว่าแมลงลงบ่วะ เห็นบ่ครับ ยังเหลือเต็มเลยครับนี่ นี่หายแล้วครับนี่ นี่ นี่ก็ใส่ปุ๋ยลงไปนำครับนี่ มื้อนี้ เมื่อวานนี่แหละ เอาปุ๋ยโรยโรยไว้ มื้อนี้ก็ได้รดจุลินทรีย์ลงอีกเทื่อหนึ่งครับผม มื้อนี้ นี่ตอนเช้านี่แหละครับ ฉีดพ่นทางใบนำครับผม มื้อนี้ฉีดจุลินทรีย์กับได้รดที่โคนนำ เพื่อแก้ปัญหานี่แหละครับผม ยอดงามๆ ครับผม มาเบิ่งอีกต้นครับผม ใบอ่อนใบหยังก็เหลืออยู่ครับ บ่มีหลุด บ่มีหยังแล้วครับนี่ เห็นบ่นี่ ยอดยาวครับผม นี่หลายเส้นอยู่ครับ เป็น 10 เส้นอยู่นี่ ยอดใหม่นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ได้รดคือกันครับ รดทั้งสวนเหรอครับ แก้ปัญหาโดยทั้งสวนเลยครับ เพราะว่ามันหลุด หลุดหลายโพด ครับผม ก็มีเล็กๆ น้อยๆ แหละครับผม พามาเบิ่งครับว่า แก้ปัญหาด้วยอิหยังครับผม ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ครับผม ฝากกดติดตามให้นำแหน่ครับผม สวัสดีครับ